นี่กัดกระดี่พี่ออสบางกอกฮุกเกอร์ วาย
ว้าปลาบิ่ม
นี่กระดี่ออสบางกอกฮุกเกอร์
โอ้สี่ขีดได้ปลาตัวนี้
มับ
ขวดนมยังไม่ออกจากปาก
เฮ้ย แมป อีโหมิด
ปล่อยเลยนะจะปล่อยมือก่อนเดี๋ยว
กระดี่ บางกอกฮุกเกอร์สีดำ
มาไม่ก็ดีอ่ะ
เอาไปดีในกล่องเนี่ย นี่นี่
กี่กรัม
สี่
กัดใหญ่ขนาดนั้นเหรอวะ
ก็เห็นปะล่ะเห็นผลงานปะครับน้อง เห็นปะครับน้องๆสีเขียวเนี่ยเห็นไหมครับน้องน้องเห็นไหมครับ
กัดสีอะไรอ่ะ
แจ๊บไม่เอาแบบพี่เขามั่งเนี่ย
น้อง อะไรอ่ะ
ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
มันยากอะดิ
ไปเอาแต่รุ่นขวดนมไม่คายมา
<laughs>
เฮ้ยเก็บเถอะป้า
เคยเห็นปะเนี่ย
ยังมีตัวเดียวได้หลุดไปแล้วด้วย
เคยเห็นไหมเนี่ย โด
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
นี่ปลากระพง นี่
เดี๋ยวก็เอากูไปโพสต์หน้าเฟซอีก
โดปลากระพง
ไม่ใช่
ถึงจะเล็กหน่อยแต่มันก็ปลากระพงอันเนี้ย
ลูกปลา
มันก็ปลา
เฮ้ยน่าเบื่อ
โด
กลับบ้านเหรอ
โด โด
กลับบ้านแล้ว เอามามานี่เอาปลามานี่
โด ปลากระพง เฮ้ยอย่าทำกูรู้นะ โอ้โหเฮ้ย ขี้งุนงิดว่ะ
เดี๋ยวมันจะตาย